มาดูกิจกรรมส่งเสริมวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชา เริ่มกันที่จังหวัดยะลานะคะ ที่จังหวัดยะลาพุทธศาสนิกชนจำนวนมากค่ะได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ ที่วัดคูหาพิมุข ตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2567 เพื่อจรรโลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความเจริญรุ่งเรือง โดยมีพลตรีกิติ ตินสูลานนท์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาเป็นประธานในพิธี มีส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก กิจกรรมมีการจัดแสดงนิทรรศการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 จากศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีขบวนรถพระพุทธบุปผาจากวัดในพื้นที่จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลารวม 20 วัด โดยอัญเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานบนรถยนต์และแห่รอบเมืองจังหวัดยะลา ก่อนที่จะนำไปจอดไว้ที่วัดคูหาพิมุข นอกจากนี้ยังมีโรงทานเลี้ยงอาหารให้กับผู้มาร่วมกิจกรรมด้วย
ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์พัฒนาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ สมาคมเพื่อความมั่นคงพระพุทธศาสนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด พุทธสมาคมจังหวัด และสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ระลึกถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา ธำรงไว้ซึ่งวิถีพุทธ วิถีธรรม ตลอดจนเพื่อความมั่นคงของพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ